สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ วิชาสุขศึกษาม ห้า ในหัวข้อของค่านิยมเรื่องเพศในสังคมไทยและพหุวัฒนธรรม ก่อนอื่นนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าค่านิยมคืออะไร ทำไมเรื่องเพศจึงเกี่ยวข้องกับค่านิยม และมันจะส่งผลต่อชีวิตเราอย่างไร วันนี้พวกผมจึงจะมานำเสนอให้เพื่อนๆทุกคนเข้าใจกันครับ
ความหมายของค่านิยม ค่านิยมหมายถึง ความเชื่อหรือทัศนคติที่สังคมหรือบุคคลยึดถือว่าสิ่งใดถูกหรือผิด ดีหรือไม่ดี ควรหรือไม่ควร ค่านิยมมีอิทธิพลต่อการกระทำและการใช้ชีวิตของเรา เช่น การเลือกแต่งกาย การปฏิบัติตนต่อเพื่อน ต่อครอบครัว และสังคม
ค่านิยมเพศที่เหมาะสมกับสังคมไทย แม้สังคมไทยจะเปลี่ยนแปลง แต่เราก็ยังต้องเลือกค่านิยมที่เหมาะสมกับวัฒนธรรมไทย เช่น หนึ่ง ความรับผิดชอบต่อตนเองและคู่ครอง ตัดสินใจเรื่องเพศอย่างมีสติ ป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พร้อม และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ สอง การเคารพสิทธิผู้อื่น ไม่บังคับล้อเลียนหรือใช้ความรุนแรง สาม การยึดหลักความพอดี ไม่ทำอะไรที่เกินเลยหรือเสี่ยงอันตราย สี่ การรักษาศักดิ์ศรีและวัฒนธรรมไทย ทำในสิ่งที่เหมาะสมต่อภาพลักษณ์ของตนเอง ครอบครัว และสังคม
ค่านิยมเรื่องเพศเพศในสังคมพหุวัฒนธรรม สังคมพหุวัฒนธรรม คือสังคมที่มีคนหลากหลายเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรมอยู่ร่วมกัน เช่น ประเทศไทย ที่มีทั้งคนไทย จีน มุสลิม ชาวต่างชาติ และกลุ่มหลากหลายทางเพศ ในการอยู่ร่วมกันสิ่งสำคัญคือ หนึ่ง เคารพความแตกต่าง ไม่ตัดสินใครเพียงเพราะเพศหรือวัฒนธรรม สอง ยอมรับความหลากหลาย เช่น จี แอล จี บี ที คิว บวก ความเชื่อ ความเชื่อทางทางศาสนา หรือประเพณีที่แตกต่าง สาม ปฏิบัติต่อกันด้วยความเท่าเทียม ไม่เลือกปฏิบัติ ไม่เลือกกีดกัน สี่ สร้างความเข้าใจร่วมกัน ผ่านการสื่อสารและการเปิดใจ ค่านิยมเรื่องเพศในสังคมพหุวัฒนธรรม จึงเน้นการเคารพและอยู่ร่วมกันอย่างสันติ
สรุปแล้ว ค่านิยมเป็นสิ่งที่กำหนดพฤติกรรมของเรา และค่านิยมเรื่องเพศก็มีผลโดยตรงต่อการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะในครอบครัว ในโรงเรียน หรือในสังคม ค่านิยมที่เหมาะสมช่วยป้องกันปัญหาสังคม และการตั้งครรภ์ไม่พร้อม โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และยังช่วยให้เราอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างเคารพและเข้าใจกัน ดังนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ในสังคมไทยหรือพหุวัฒนธรรม สิ่งที่สำคัญคือการมีค่านิยมทางเพศที่รับผิดชอบ เคารพสิทธิ และเห็นคุณค่าของทุกคนอย่างเท่าเทียม